โอ้ดูแม่กับลูกถูกันแล้ว เป็นก้างขวางคอเขาเนาะ ดูค่ะแม่แม่จ๋าถูสามีแล้วค่ะ โอ้ อือหือออนสามีหนักมากค่ะทุกคน วันนี้มาเที่ยวป่านะคะ อืม ลูกชายก็ถูภรรยาก็ถูเอาพ่อเล่ ตอนนี้เขากำลังต้องการความรักจากพ่อจ๋านะคะทุกคน อืม เอาลูกชายก็ถู อืม อืม พี่งามจะไปแล้วพี่งามจะพาไปแล้ว ดูชีวาดเขาแบบพิงสามีไม่ห่างเลยเนาะ วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามเขา แม่อยู่นี่งามตาแม่อยู่นี่ ดูค่ะแม่อยู่นี่ เขาจะไปกับใคร <laughs> เตือแม่อยู่นี่ แม่หนูอยู่นี่บ่ กลับมาหาแม่คืน เออเอาเอายายวาดเอา ยายวาดเล่นเชือกแล้ว <laughs> สามีฉันไปไหน เออ ถูกค่ะทุกคน อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ฉันและครอบครัวด้วยนะ เออ พี่งามเรียกแล้วหนูพี่งามคิดถึงแม่กับหนูแล้ว ใครคะ อันหนูเหรอคะ อุ้ยน่าลูกกุ้ง หนูอยู่กับแม่นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเออ เก่งจังเลยเนาะ เงาไหมเนี่ย ไปแล้วค่ะทุกคน ดูเขากัน เขาคือใคร เขาคือยายเตื้อ ยายเตื้อของเรา ไปแล้วไปหาแม่แล้ว อ๋อชีวาส อือหือ อืม เป่า งามตา มาแล้ว ไปไหนลูก ฮะ ไปไหนคะ เออดึงเถาวัลย์กิน อุ้ยเสียงใครอ่ะ พี่งามเรียกแล้วอ่ะ เออเออ สมุนไพรงามตากินสมุนไพรนะคะทุกคน เออ เออเดี๋ยวนะ เถาวัลย์ แต่ละพื้นที่เรียกอะไรเนาะนี่ต้นนี้ อุ้ย โอ้ชีวาเต็มคาราเบลเลยอ้าวแม่เล่นหนูก็เล่นเหมือนกันเอา เอาแล้วไง โอ้โหสุดจัดค่ะทุกคน อืมดูชี ดูงามตา เอ้ย เออ นั่น เสียงใครเยอะ ฮะ โอ้พี่งาม เสียงพี่งามนะคะ แม่กับลูกเล่นสนุกเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า กินอิ่มเลยใช่ไหมเนี่ยถึงเล่นเนี่ยฮะ กินอิ่มเลยใช่ไหม ดูแม่กับลูกค่ะ โอ้ เออเฮ้อ เป็นไง หนูเรียนแบบแม่เนาะเออมุดแล้ว อาสบายจริงๆเลยอ่ะแม่ เออเฮ้อ แม่จ๋าต้องพาหนูมาบ่อยๆนะเอากลิ้งแล้วอ่ะทุกคน หนูชอบจังเลยทรายด้วยอ่ะเนาะ ขัดตัวเลยหนูขัดตัวเลย ขัดตัวเลยค่ะเอาถูถูกลิ้งกลิ้งเร็ว หุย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 ยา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 ไมโล ไมโลยานะ เออเห็นน้องมามาลุกเลย ระวังทรายเข้าตานะอ้วน เอากิ้งทางนี้ยังไม่ติดเลยนั่น ทางนี้ยังไม่มีดินติดข้างๆเลยเอากิ้งทางนี้มั่ง กิ้งทางนี้มั่งลูกโอ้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  นี่แน่ เอ้ย เป็นไงล่ะแม่ <laughs> เอ้ย เออ เออสบายเลย สบายเลยเหรออ้วน อือหือเอ้ยไอ้ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น เออ เออ เอาเอาเอาแม่ช่วยหน่อยแม่ แม่ช่วยหนูหน่อยโอ้โหดู นอนเล่นแล้วค่ะทุกคน สมุน โอ้ เออเฮ้อ เป็นไง หนูเรียนแบบแม่เนาะเออมุดแล้ว อาสบายจริงๆเลยอ่ะแม่ เออเฮ้อ แม่จ๋าต้องพาหนูมาบ่อยๆนะเอากลิ้งแล้วอ่ะทุกคน หนูชอบจังเลยทรายด้วยอ่ะเนาะ อือขัดตัวเลยหนูขัดตัวเลย ขัดตัวเลยค่ะเอาถูถูกลิ้งกลิ้งเร็ว หุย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 ยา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 ไมโล ไมโลยานะ เออเห็นน้องมามาลุกเลย ระวังทรายเข้าตานะอ้วน เอากิ้งทางนี้ยังไม่ติดเลยนั่น ทางนี้ยังไม่มีดินติดข้างๆเลยเอากิ้งทางนี้มั่ง กิ้งทางนี้มั่งลูกโอ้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  นี่แน่ เอ้ย เป็นไงล่ะแม่ <laughs> เอ้ย เออ เออสบายเลย สบายเลยเหรออ้วน อือหือเอ้ยไอ้ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น เออ เออ เอาเอาเอาแม่ช่วยหน่อยแม่ แม่ช่วยหนูหน่อยโอ้โหดู นอนเล่นแล้วค่ะทุกคน